ตอนนี้ขึ้นเกมได้เท่าไหร่ไม่รู้ครับ
เด็ดเคปุ๊กมึงยังว่าไง
อะไรนะ
มีไก่ไหม
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำให้ปัดออกก็ได้เนี่ยมาดิ
พลเมืองเลยใช่ไหมแยก
ฮะมึงปัดออกตัวนี้ธงมหาอำนาจ
ไม่ปัดเกมอ่ะ
ธงมหาอำนาจมาแล้ว
เขาจะไล่ล่าพี่ปุ๊กเขาจะเขาต่อยไง
ปัดออกมาเลย เย็ดเคไม่มีไก่นะ
จะไล่ล่า
เกมนี้ไม่มีไก่นะ บอกเลย
จะไล่ล่าเขาจะไล่ล่า
ดูดิ มึงมึงไอ้ปุ๊ก
กลัวพี่
ไม่กลัวไม่กลัว รอดูตอนมันร้องนะฮะ
นี่แต้มเท่าไหร่เจ็ดพันครับ
ตึงแน่นอนเหมือนซ้อมเลย รอบเนี้ย
ฝากโดน
โดดเลยหอดูดาวโดดเลยโดดเลยโดดเลย
ฝากโดนหน่อยฝากโดนหน่อยฝากโดน
หืมเฮ้ยโอ้ยปุ๊กโอ้โห
โดดเลยโดดเลยโดดเลยพี่โดดเลย
โอ้ยมันนำทีมพี่เฉยเลยว่ะเฮ้ย
เอาพี่จะพาไปลงไหนอะ
โอ้ฝากโดนฝากโดน
เออ พี่ไปลงนู่นไอ้พีคนู่น
ไม่เอาลงเอาเกาะก่อนก็ได้ค่อยเดินล่าไม่ใช่อะไรหรอก
โอ้ยปุ๊กแม่งกลัวว่ะเฮ้ย
ไม่ได้กลัวลงเอาเกาะก่อนค่อยเดินล่า
เอาเกาะไหน
นี่ไงเกาะวงฟ้าเนี่ย
พีคก็ พีคก็มีเกาะ
เดี๋ยวค่อยไปดิวิ่งตรงมาเลยดิแท่นแล้วก็วิ่งไปเลย
โอ้ยปุ๊ก
ก็สามสองใบเลยวะ
โอ้เซ็งว่ะลงมาไม่มีคนเลยว่ะเนี่ย
ไหนว่าเกาะสาม
นี่ตรงนี้สามใบเลย
พี่ไม่ต้องใส่เกาะ ใส่เลย
เฮ้ยเขาไม่คุยเยอะนะ
เออยิงอย่างเดียว
เก็บเสียงอยู่เนี่ย
ไปเล่นคามีคาปะ
เอเอ็นว่ะ บอกเลยมีร้องครับเก็บนี้
เอ็มไม่ตึงโอ้ตึง
โอ้ยเอ็มเจ็ดเก้า
ไหนวะไอ้เกาะสามอ่ะเอว
ได้ได้ถม
วันไงบนหัวไงมาให้อยู่
เจอแล้วเจอแล้ว
ได้ถมก็มี
เดี๋ยวเอาแล้วใช่ปะเก็บเสียง
เฮ้ยอยากเล่นคาสองกระบอกว่ะ เจอเจอสักกระบอกไหม
คุยโดนมาส่งของมันดีกว่าตรงไหนวะคุยโดนมาส่งของมันดีกว่าตรงไหนวะที่แรก
เดี๋ยว
ตกเลือด
คานี่พี่
ไม่ลดหรอก
ฮะ
คาคา
เฮ้ยค่ะซุปเปอร์คาร์น้องๆรู้จักไหมรู้ว่าไงพี่เล่นป่ะ
ตามใจเลย
<laughs> เฮ้ย ใครยิงไม่ได้ไอ้ปุ๊กยิงไปเลยนะ
ของดอกของกากเลยมาส่งทำไมว่าคาตองกวงอยู่ตรงมันส่งมา
โดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
โอ๊ตโดนเขายิงอ่ะ
เสาพี่เสายิงผม
เสาไหน
หน้าข้างหน้าตัวผมมีคนนะเป็นเท้าเต็มเลย
เสาไหนโอ๊ต
ไม่มันมันเสา
ปุ๊กมีคนเหรอปุ๊ก
ใช่มีคนมีคน
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยโอ้ยมาเสริมหน่อยมาเสริมหน่อย
ตรงลงศพอะตรงมุมเลย มุมขวาสุดหน้าเราอะ
เจอแล้วเจอแล้วล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ไม่ใช่ตรงนี้นะพี่ตรงมุมอีกวิ่งมาแล้วข้างนอกก็วิ่งมาเจอกูมาดิจุดแม่ง
โอ้โหโอ้โหของเยอะของเยอะ
ตรงหนึ่ง
XS ด้วย XS ด้วยหอยสังว่ะใช่ไหมลองสองนัดเดียววะเนี่ย
จะบิวโยลิน
เล่นดิ
เจอละเจอละ
เก็บให้นะ
มาพร้อมละ
เจ๊แปดร้อยนะแต่กาโคตรช้าเลยอะไรวะได้ปรับลงเหรอ
โกงเกินนะเดี๋ยชอบพี่ว่าแต่งตัวฮิปฮอปหนูอยากจะเป็นฮิปฮอป
ถึงนะตึงไม่เท่าไหร่นะตรงผมต้องผมมีที่หนึ่งนะ
เยส
คนแม่นมีคนแม่นมี กลางเลยนะ
นะคุณแม่นี่เหรอเอาเจอเจอแล้วนะล้ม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 หนึ่ง
สองตัวสองตัว
ลบอีกลบอีกลบอีก
ผมตีหนึ่งพี่
เอ็งก็รีบไปปุ๊กตรงนี้ยังไม่เคลียร์เลย
เอาหมดแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
หมดบ้าอะไรนะมันจริงๆเลยนะ
หมดยังพี่วศ
มันล้มอยู่สองตัวเมื่อกี้เนี่ย
ที่มันหรือเปล่า
ไม่ลงรถอย่างเร็ว
ที่ไหนตุ๊ก
ดีดมาเลย ตรงดีดมาตรงนี้ไม่ดี
มันขี่รถมันขี่รถไปไหนนะมันขี่รถไปไหนนะ
อ่าพี่เลยตรงตรงผมก็มีเออตรงนั้นน่ะขวาเมียวอะ
ไม่มีมันเลี้ยวกลับไปแล้ว
ไม่เห็น
มาเองเหรอตอนนั้นเนี่ยยังไม่วิ่งไปไหนเลยนะ
เจอแล้ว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 ออกมาแล้วออกมาแล้ว
คนละตัวอยู่ข้างในก็มี
ล้มล้มล้ม
อยากเห็นว่าเป็นตัวเดียวพีเอ็กยิงตายไปตัวเดียว
เอ้า
ตายไหมเมล
ไอตัวนั้นมันวิ่งไปเหรอพี่ มันวิ่งอยู่ใช่ปะ
มันวิ่งออกมา
อ๋ออืมตัวนั้นแหละ
เนี่ยสองตัวตรงนี้เนี่ย
ตัวที่มันลงรถนั่นแหละ ไม่เจอโฟเหรอ
หลอนยัน
เจอโฟก็อย่าไปกลัวฆ่ามันดิ
หลอนยันไก่นะมันปุ๊กอะ
โฟฆ่าขึ้นบ้านก็ฆ่าแล้วอะไรนะ
ทิ้งยายาพอละ
เจอไก่ยังหลอนนะ
เฮ้ยคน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 มันตายแล้วด้วยว่ะมันถอยแล้วด้วยว่ะ
หน้าผมมีพี่
เนี่ยใกล้ๆนี่โหล
เรื่องไหนพัว
เนี่ยใกล้ๆนี่
แม่งไม่ร่วงวะเจ็บหนักอ่ะ
ข้างหลังพี่ก็มีว่ะ
ฟังไอ้บอล
ไม่ยิงไม่โดน
ต้นไม้ใกล้ๆนี่เอ็กโดดหาเอ็กซ์นั่นน่ะ
อ่า
เมลลงไปดิเมล
ลงมาลงพี่หน้าพี่
โอ้โหไม่มีใครมาช่วยเลยเฮ้ย
เออไม่ลงสักคนอ่ะ
เออกลัวอะไรกันวะเฮ้ย มันตายเพราะกลัวเลยแหละ ยังไว้บอลทันอยู่นะ
ลงมาพี่
รอดมาดิล่วงยัง
ลงมาพี่ เดี๋ยวพี่พุกไป
แม่งเอ้ยตั้งไอ้บอลทำไมมันสโลว์จังวะ
ต้นหลายทางเกินว่ะพี่ยิงลงยิงตายไปหนึ่ง
เออตรงกลางเมื่อกี้อะไอ้ไอ้ก็ตรงไอ้ปุ๊กก็มา
ยิง
ข้างก็มาตรงเบียกก็มา
ที่เดียวกันไง
เออนั่นแหละ
เปลี่ยนสโคปก่อนแม่ง
โดยปุ๊กตัวเดียวเสียทรัพยากรไปอย่างเยอะเลยเมื่อกี้อะต่ำตุ้มต่ำเลยเนี่ย
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ขยับไม่ขยับไม่อีกไม่ไม่ไม่
หายเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเปลี่ยนจุดแล้ว หลังกูมีปะเนี่ยหลังอ่ะ
มี
ผมหนึ่ง
สองว่า
สองสองครับพี่
เวอร์เกิน
อืม
ถูกเอ็กยิงไก่อะครับ
ไอ้บ้าอะไรโหดนะเมื่อกี้พี่ยิงแรงแกนะน้องๆเออ
แกด้วย
เออมันช่วยกันหน่อยดิโอ้
แต่ไม่ได้บอกว่าน่าจะจะทีมอยู่แล้วน่าจะถึงดึกมั้งไม่ได้ทีมหรอกมั้งจะทำให้เรา ไปล้างบ้านเข้าไปแล้วตอนนี้ไม่รู้
โอ้โหไอเวนโอ้ระวังมันมีตัวปะเนี่ยซ้ายมืออะ
หมดแล้ว
มันหลังเท่เลยอ่ะ โอ้โห เต็มเต็มเลยครับ
ไม่บอกบอกบอก
ไอวอลเจ้าเหรอเอาเดี๋ยวไม่มีอยู่
มีสิบแล้วมีมีสิบแล้ว
อ๋อมีแล้วเหรอ สวย
ร้องเลยวะพี่ร้องเสียงหลงเลยอะ
เออ ระเบิดสองลูกอะเดี๋ยววางด้วยกันนะหายเลยเกาะโก
เดี๋ยวหอคอยโอเต็มเลย
อ่าพอไอ้วอได้ว่าปุ๊กเจาะปุ๊กเจาะ
ไม่อยากจ่อดิ
ทางไหนเมล
ตรงไหนมาพี่ร้อยห้า
เอาเจอแล้ว
ปุ๊กก็เป็นคอมนะนะรอรอรอ
โอ้ยมีเสือเฮ้ยของนี้นะ
ป่ะนี่นะกระปะโอ๊ย
ทางไหนอีกแมว
เดี๋ยวเขาอยู่กันสองคนกันนี่ลูก
เขาฝั่งพี่ปุ๊กก็มา
อืมสองตัวเองสองตัวเอง
นะฮะอยู่นู้นอยู่
โอ้ยเก็บผิดเก็บผิดเก็บผิด
ว่าปุ๊บเดี๋ยวปุ๊กไปดับปุ๊บ
ดูดิตั้งไว้วอลมันดีเลยอ่ะเป็นอะไรไม่รู้
ตายพี่ตายอะไรยิงปุ๊บเมื่อกี้ไอ้ดับอ่ะ
เออโดนอะไรวะ
ดับไอ้ดับไอ้ดับอยู่
ดับแน่เลย
เจ็บเจ็บจากแล้วเนี่ยให้ดับอ่ะ
ไม่ไอ้ดับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยฝั่งนี้อะพี่ไอ้ดับอะ
ตรงไหนตรงไหน
ไปโทรไปแล้วกัน
มาเลยก็มาเลย
ลอง
เอ้ยมีคนมาใต้บ้านใช่ไหม
ยังยังพี่
เมียวอยู่เหรอ
ย้อนจะร่วงแล้วยิงหัวไปพี่ปุ๊ก
ทุบแล้วทุบแล้วตัวนี้แม่งไปไหนแล้ววะ
ดับไอ้ดับไอ้ดับไอ้ดับตายแล้วนี่ตัวนี้ไม่ใช่เหรอปุ๊ก
แต่ใครยิงมัน ตัวเดียว
เล่นหินหรือเปล่า
เนี่ย
เรียบร้อยหมด
โอ้ยเยอะอีกก็เอ้าไม่เข้าแล้วนั่นไงบอกเอาใส่ไปดิเมลมันตั้งใจอ่อน
เออ
เดี๋ยวบอกไปดูไอ้ปุ๊กตาย
อะไรวะอุตส่าห์ไม่เข้า ล้มต่อหน้าเลย
โอ้แบกแรงแกนะครับฮะเดี๋ยวทุกคนถ้าใครต่อเดี๋ยวไปดูช่องปุ๊กเนาะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตลง stream นะครับผม